คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็ต้องการมีชีวิตที่ดีกำลังใจสำคัญคนที่แข็งแรงเนี่ย วันที่หมดกำลังใจ อกหักผิดหวังความรักธุรกิจล้มเหลว ถึงจะเล่นกล้ามแข็งแรงขนาดไหนแต่ไม่มีแรงลุกเพราะว่าขาดซึ่งกำลังใจ
อันนี้เป็นผืนที่สามแล้ว บูชาไปได้ไม่กี่วันเองอ่ะก็ก็มีออเดอร์เข้า แม่ขายขนม ก็มีออเดอร์เยอะอ่ะเป็นจำนวนเยอะก็ส่งต่างประเทศอะไรอย่างงี้ด้วย
ลูกค้าจากที่ไม่ได้สั่งของหายจากเราประมาณปีสองปีก็กลับมาสั่งใหม่
ผมไม่เคยเชื่อครับ ปกติเชื่อแต่การทำงาน แล้วก็เชื่อตัวเองมาตลอด พอเห็นแฟนบูชามาเห็นออเดอร์ของแฟนนะครับ เข้ามาเยอะมาก แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ที่บ้านนะครับ มีผ้ายันขนาดเมตรคูณเมตรมาสี่ปีแล้วครับ เชื่อสนิทใจเลยครับ ผมว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮงด้วยครับ
น้องสตางค์กับคุณบิ๊กนะฮะซึ่งเป็นสะพานบุญหลังจากเป็นลูกศิษย์มาห้าปีเกือบหกปีแล้วตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับก็วันนี้ใครสนใจที่จะเขียนมหายานของอาจารย์ไพโรจน์นะฮะก็ติดต่อน้องสตางค์กับน้องบิ๊กได้เลยถือเป็นเพจแท้ๆนะครับไว้ใจได้ครับ